สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max High ค่ะ วันนี้มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็นเชฟ COLORADO นะคะ เข้ามาเสริมความหนึบให้กับรถนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าทางร้านแนะนำเป็นตัวไหนนะคะ ค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นโช้คกับปีกนกที่ทางร้านแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นของ Profender ค่ะ โช้คเป็นโช้ค Profender Monotube นะคะ สไลด์กระบอกขึ้น สองนิ้วนะคะ ลูกค้า มาพร้อมปีกนกของ Profender นะคะ ลูกค้า ช่วยให้รถหนึบขึ้นนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือจะแวะมาที่ร้านเราได้เลยนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลนะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ ลูกค้า หรือจะแวะมาที่ร้านได้เลยค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลนะคะ ลูกค้าก่อนถึงวงเวียนพระรามห้า Profender Monotube นะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ ฝากลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับเชฟ COLORADO ที่เข้ามาเพิ่มความหนึบให้กับรถนะคะ ทางร้านแนะนำเป็นโช้คหน้าหลัง Profender รุ่น Monotube นะคะ พร้อมปีกนกของ Profender เหมือนกันค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ ฝากลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ